จ่อไปนี้เขากลับมาต่อข่าวๆนี่ท่านผู้ชมถือว่านาเป็นห่วงและก็เป็นตาเห็นใจประเทศศาสตร์บ้านเมืองที่เอนไในว่าเป็นยุคเป็นส่วนที่เจอมรสุมค่อนข้างหลายด้านของประเทศลาว่าจะเป็นทางัยเงินเฟอ้อว่าจะเป็นทางนำท่วมจังสิและก็สินค้าราคาแพงการคงอยู่ของผู้คนที่มีรายรดบต่ำเม่นเจอะพบ กับควมยุงยากอย,ากอยาก่างดิเรียงบ่ได้ฉะนั้นผู้ทีมีายไ,ไรน้อยก็แน,น,น,น่นอนยิงจ้าด้ครับพลนกระทบนะักกับไข่น่แต่พบผู้เพื่อนทางเป็นมีเิ่นมีเงินสำหองไวรัสเป็นก็คงจะใส่ชีวตบ่ฝืดเครื่องพอปันใดคือเกินกับผู้ทีเข้าเจ้าตกทุกด้ยากหาเสาะก,กินคำนงเงื่อนเดือนน่อยประมาณนั้นท่านผู้ชมที่บอกมานีมันก็เกี่ยวพันกับการศึกษามาเบิ่งนข้าวๆนี้อาการก่อนนาเป็นห่วง เหตุนใดนถึงว่าได้รับหรวถือว่าตัวเลขของทางน้องๆนักเรียนนักศึกษาทีเซิงของมอสอมอฮอดอในปีนี้ถือว่าตัวเลขน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีตัวเลขขนาดหน่อยหน่อยอีทีมม่ทะเบอสมมทางเปรียบเทียบกับหลายซุ้มปีที่ผ่านมาฉะนั้นมันเป็นตัวบอกลยบอกว่าสําสหรับเงินไัยเงินเฟอนาา้อสินค้าหนักสินค้าแพงและก,การดำรงชีวิตคนขังฝืดเครื่องเฮ็ดให้พ่อแม่ ของ,หน,องหน่องนักเรียนนักศึกษาตัดสินใจให้เข้าเจ้าเหล่านั้นไปสอกเฮ็ดเบียคิดงานลร้กว่าการเขาฮงฮามุงเฮียนสมมอน้ำบางคนนี่กระบอกปลกบอกล้านไปว่าสิปเฮียนเฮ็ดยังผู้เป็นเจ้าเป็นนายก็มีมดแล้วสำมอพ่อเพิ่นก็มีคนที่เพิ่นเหลือกไปแล้วจะเป็นเจ้าเป็นนายอยู่แล้วบ่ตตรงเฮียนพากกันออกไปหาเฮ็ดเบียเฮ็ดงานหาเงินหาค่ามมากคุณเจือเกือกูคขอบครัวดีกว่า ยังมีได้แบบนี้ท่านผู้มทีว่าความคิดของเขาเจ้านี่มันกับบรมนว่วาเป็นการเป็นติของรัวขาเจ้าได้เพราะว่าต้องเขาใจคําวาวว่าความเหลือด้อนมันต้องเอาตัวเองหลอดในการโศกอยู่หากินทรรมหากินซะนั่นฐานะของแต่ละคนแต่ละคอบครัมวมันยอมแตกต่างกันคนถูกกระถ,ถูกแท้ถูกว่าคนห่างกว่าห่างแทงห่งหงหงางวาทัานผูม้มห่างเลยกัยังห่างอีกอันนี้มันก็มีหลายมุมมองให้คิดฉะนั่นจริงที่ มันเกี่ยวพันกันมากนี่มันก็ตามมาด้วยกับการที่การไปสอบเยงเขามอสอหรือว่าเขามหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์ถือว่ามีตัวเลขึนุดลงคือกันครับข่าวนี้ท่านผู้สมมด้วยที่ว่ายิงตามการรายงานจากเวียงจันทามลาวส์ถือว่าท่านพุงเพชรจันทวงห้องอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์ล่าผู้ซีนํางเวียกงานวิชาการในวันที่12สิงหาคงม2ตร3สามที่ผ่านมา เพิ่นก็ได้วเปิดเผยว่าสถิติตัวเลขนาดธรรมสมในการสอบเซงเขาศึกษามอสอในแต่ละศุกศึกษาทีว่าผ่านมานเริ่มจากศุกศึกษาปี2 0 2 0สจนมาอดปี2 0 2 1นส่คือว่ามีนักเขียนลงทะเบียนสอบเซงทางออนไลน์ทั้งหมดแมนน1 6 7 0หอยกว่าคนแต่มาสอบเซงตัวจริงไม่เพียงแต่14,000ักว่าคนหมายความว่าตัวเลขที่มนุษย์ลงไปเกือบวา่า2พไปเกืบ3,000คน ตัวเลขตัวนั้นเขาล่านั่นเขาอยู่ใสเป็นยังคือบบมเสิงขอตัวประสมในนั้นมอสอหรือว่าม้าวิลัย่งสาร์มีแผนเอาหนักศึกษาเขาเฮียนคุกระบบเก่าพันกว่าคนสำหรับศกศึกษา2 0 0 1 2 0 2มีนหนันนกเขียนที่มีหนาสอบสิงตัวริงทั้งหมดแมนพพันพกห้อยเศร้าหาคนจากผููทีว่าลงทะเบียนสอบสิงทั้งหมดแมนเก่าพันกว่าคนและก็สศกศึกษา2002-2003ผ่นา,นา,า,านมานี มีผู้สมัครลงทะเบียนเขาสอบเสียงทั้งหมดแมน1เพันเข่าหอยเจ็ดสิบหกคนแต่ว่ามาเอาบัตรเขาห้องสอบเียงตัวจริงหรือว่ามีหนาสอบเียงตัวจริงทั้งหมดนั้นแมนมีเพียงแต่สิบพันหนึ่งหอยกับสามคนเท่านั้นในนั้นมสรหรือว่ามหาลัยศาสตร์มีแผนหับเอานักศึกษาเขาศึกษาทั้งหมดแมนหกพันเข่าหอยเก่าสิบคนปริญญาตรีหาพันหนึ่งหอยหาสิบคนแล้วนอกจากนั้นก็นยังมีปริญญา ที่ต่อเนื่อง1,480คนหคนลักสูตรนนาศาสตร์บวกลักสูตรคู่ภาษาจีนแมนสองหอย10คนอนุปริญญา1่หอยหาิคนส่วนว่าซกศึกษาสองันศรสามสอันศาสี่มีทีมีการสอบสิงในวันที 12, ่12สิงหาสองันศรสามนี่นี่คือว่ามีนักเขียนให้ความสนใจลงทะเบียนสอบสิงทั้งหมดเขาามอซทั้งหมดแมนเนหอย63คนในนั้นแมนจะขัดเลือกเอา6 6พัหอยคน ปริญญาตีแมนหาพันทรงหอยกสามคนต่อเนื่องปริญญาตีแมนหนึ่งพันสามหอยเก่าสิบหาคนและก็อนุปริญญาตีเก่าสิบคนปัจจัยต้นโตที่พาให้เกิดสภาวะแบบนี้โก็คงจะแมนเรื่องของทางสภาพทางด้านเศรษฐกิจที่ปัจจุบันนี้สซโปล่าแมนกำลังประเสริฐกับสภาวะเงินเฟอ้อยัางนักค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำรงชีวิตถือว่ามีราคาที่สูงขึ้นแต่ละรายแต่ว่าไล่ได้ของผู้เป็นพอเป็นเม่ หรือผู้ทีจะจ่ายเงินให้นักเรียนนั่นยังโ่เท่ายังบ่ทอเก่าส่งผลให้นักศึกษาจบโมเจส่วนหลายจบมาแล้วผัดเลือกทีจะไปขายให้งานโดยเฉพาะแมนประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็คือประเทศไทยนั่นแหละเพื่อเป็นภาละครบครั่เพื่อบ่เป็นภาระครบครัวิึงต้องไน้ไปหาเงินหาเงินมากุณเจียวครบครั่โดยเฉพาะแมนการเดินทางออกไปขายให้งานอยู่ต่างประเทศเนื่องจากมีได้ได้ที่ดี หลายกว่าอยู่ทีประเทศลาวขยกตัวอย่างคือประเทศไทยไปประเทศเกาหลีประมาณนี้ทานผสม้มนอกจากนี้เนาะก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอ,อีกเ่นวาตลาดจ้างให้งานภายในประเทตยังมีจํานวนจํากัด่มู้ว่าจบมาแล้วจะมีเวียยเข็ดหรือบอพรอมนี้ย่อนการเปิดกวางพวพัน่วมมือกับผักพื้นและสากลนของเรลานับมือกวางควงไล่ข้นเฮ็ดไหนักเขียนที่จบม .7 เจ็สามารถไปศึกษาต่อ อยู่ต่างประเทศได้อย่างสะดวกสบายทั้งทั้งประเทศที่มีสายแดนที่จอดกันและกาประเทศในภาคพืชและสากลน,นอกจากนี้ในระยะา่านมามีนักเรียนเล่าสามาสอบเสงเอาทึ้นการศึกษาตา่ตางๆเพื่อไปศึกษาอยู่ต่อต่างประเทศอ,อยู่ต่างประเทศแต่จ,จํานวนวน่าหน่อยในแต่ละปีนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุผลทีเหตุให้จานวนนักเรียนนักศึกษาที่สอบเซ็งเขาไมา่ลย้แหงศาสตร,ร์นะลดหน่อยถอยลง บวกกับผู้ที่มีเงินไขสภาพดีเฮียนได้สอบเสียงได้ก็ปเป็นว่าไปเฮียนต่ออยู่ต่างประเทศก็แน่แนอนมันก็นจะลดลงตัวเลขของนักเขียนที่จะเข้ามาสอบเียงอยู่มศและที่ว่าปัจจัยอันสาคัญต้นต่อ,ตอลักๆนี่นะท่านผู้ชมมันหนีมวมุ่งไพ่เศรษฐกิจบานเห่าคือเขาบอกผ่านมาเนี่นะเงินเฟอ้อ่าคองสีผัดสูงขึ้นการดำมุกซีวิตนี่ข,ขดขางยากขนาด ทีวามีได้ครับประจําแบบพงทีที่บมี่ยังทีมาต่อเติมขึ้นมั่นกาอยู่ยากฉะนั้นกับฝากๆถึงผทีเจอสภาพความอยู่หยากนี่แหละก็ต้องในแนนอ,นนอเพื่อความอยู่หลอดของเฮามันกระต้องในสอบหาแนวไรแนวหนึ่งเห็ดตติมเพื่อว่าให้มันมีทางได้ได้เพิ่มขึ้นนะท่านเฮสิเอาแต่เอาแต่เงินเดือน เป็นปัจจัยตนต่ตน,นี่มันแน่น,นอนเมื่อเจอสภาพแบบนีม้มันก็นคงปรับสภาพเขาได้โดยเฉพาะเป็นผู้ที่มีลูกหลานหลายคนนี่สถานการณ์รงเสียหาเพี้ยนนี่มันแน่นอนมันยอมจื้อความลาบากก็ให้เกิดมาเป็นคือเขาให้ขาา่าวบนนี้นั่นก็คือเกี่ยวกับสภาพนักเรียนนักศึกษาลุดหน่อยถอยลงในการไปสอบเสีิงเขามหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์หนาเป็นห่วงเพราะอเจส่วย